ผมวันนี้ก็อยู่กับผมคงไฟนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งนะปรบมือ แปะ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  ล้อเล่นไม่ใช่นะ เออ เล่น minecraft นั่นแหละนะ โอเค หนึ่งปีผ่านไป minecraft ก็ยังไม่โหลดอะไรทั้งสิ้น Holy shit โอ้โห นั่นตัดคลิปเลยไหมอ่ะ โอเคตัดคลิปครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม มา ผมจะเริ่มสร้างโลกก่อนดีกว่านะ เออ สร้างโลก โอ้โห เฮ้ย คุณผู้ชมจริงๆเนี่ย อัดคลิปไปด้วย อัดคลิปไปด้วยนี่แบบ เล่น minecraft ไปด้วยโคตรกระตุก เดี๋ยวผมขอเปิดก่อน เริ่มเกม นะ โอเค เอามอดไปด้วยดีกว่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน ไอ้เจ้านี่มันไม่ใช่นี่หว่าเอา มัน มันต้องปรับโหมดแอปพลิเคชันก่อน ผม ผมอ่านผิดก็อภัยด้วยนะ เพราะ เพราะผมปรับเป็น Expert อะ อะไรนะ มันชอบแบบว่า ว่าสร้างโลกไม่ได้นะ แล้วผมก็ต้องปรับเป็นแอปพลิเคชัน แล้วมันก็จะกระตุกแบบนี้ เพราะแอปพลิเคชันผมได้ลง ได้ลง mod อะไรอย่างละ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 หลายอย่างไว้นะ เลยผม แอปพลิเคชันมากกว่า นะ โอ้ โอ้โห แอปพลิเคชันมี มี mod เยอะเกินไปจน พูดกระตุกอะคุณผู้ชม อัดเกมไปด้วยนี่ โอ้โห กระตุกเข้าไปใหญ่ นะ หือกดอะไรไม่ได้เลย ขาวๆไม่เอา เอือ เอือ โอเค เอ้ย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  ได้แล้ว yes baby โอ้ไม่คะไม่ตอบสนองเลยนะ โอเค มาคุณผู้ชมสร้างโลกใหม่แล้วกันนะ อึบ อึบ โอเค โอ้โห ตอนนี้ผมเล่นใน หนึ่งจุดสิบสี่ นะ ผมไม่อยากลบมาครับ หนึ่งจุดสิบสี่ ออกอะ มันมีมดเยอะมากนะ เอ๊ะ ผมมีแต่มดดาบอะ มดชุดก่อนนี่แทบไม่มีเลยอะในมือถืออะโอ้โห เอามด Apple Enchant โอ้โห Apple Enchant ก็กันนะ มี mod อะไรอีกที่น่าสนใจอ่ะ อืม อันนี้ Texture Pack True Box นะคุณผู้ชม โอเคใส่ Texture Pack True Box ไปด้วยดีกว่า ไม่รู้มันเป็น Texture Pack อะไรนะ แต่สบายตาดี เออ ใส่เจ้านี่ไปด้วย ผมอยากใส่ Texture Pack หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะ แต่มันแบบไม่สบายตา เออ เลยผมก็ ไม่ใส่ดีกว่า อือกระตุกมาก ใส่แอปเปิล mod แอปเปิล เฮ้ย แล้ว mod ดาบหายไปไหนหมดเนี่ย อ้าโอเค ทำไมอัดเกมไว้ด้วยนี่มัน แบบว่ากระตุกมากครับคุณผู้ชม ใส่นั่นเข้าไปด้วยก็กันนะ โอเคคุณผู้ชม เอาไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ไปด้วยดีกว่า โอเคสร้างโลก มาคุณผู้ชม โอ้โห คลิป minecraft เอาชีวิตรอด ep แรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นะ ตึกตึกตึก โห ทำไมมันนานขนาดนี้เนี่ย โห ใส่ texture pack ไม่ค่อยเยอะนะ แล้วก็ใส่ mod ไม่ค่อยเยอะ เพราะที่จริงแล้วผมมี mod แอปเปิลเยอะกว่านะ เฮ้ยไม่ใช่ที่จริงแล้วผมมี mod ดาบเยอะกว่า แต่คือแบบว่า โอ้ยมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะ เออนะ โอเคคุณผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตตัวหนังสือไหม ใช่ มันตัวหนังสือ ลื่นขึ้นสบายตาสำหรับผมนะ เนี่ย Two Color อ่านผิดถูกขออภัยด้วย นะ เพราะว่าผมขี้เกียจครับ โอ้ถ้าเริ่มต้นมา ที่หมู่บ้าน เอ บี ซี ก็น่าจะดีนะ เพราะเราจะไปยึดยึดบ้านนั้นเลยนะ โอเค ว้าว สุดยอด นะ โอเค อึบ อึบโอ้มี pickaxe หินด้วย สุดยอดนะ โอเค มา อืม อืม เก็บ เก็บให้มันสุดกำลัง เก็บ โอเค อึบเก็บ เก็บ เก็บ ทุบกล่องนี้ แล้วก็ทุบไอ้พวกนี้ เออทุบทุบไปเลยทุบไปเลยนะ ผมสร้างบ้านตรงไหนดี เริ่มมาเราเอาเป็นมนุษย์ถ้ำก่อนนะคุณผู้ชม จ๋าฉันไม่อยากฆ่านายนะแต่ขอหน่อย เออเอออ้าวอ้าวเดินไปไหนเนี่ย เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนตอนนี้ผมเกิดที่สวรรค์นะคุณผู้ชม อึบ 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 ตัดตัดเข้าไป รู้จะ โอเค ตึบ โอ้ โอเค ไม่ต้องตัดหมดก็ได้ต้นสวรรค์มัน เอียงแบบนี้อยู่แล้ว นะ ช่วงแรกผมอาจจะไม่ค่อยวิ่งเดี๋ยวมันเสียหลอดอาหารอีกนะ ไม่ใช่มาหาอาหาร ยากอยู่นะ อ่า แกโอเค แกตัวนั้น แกตัวนั้นโอเค โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นแกะด้านข้างเฮ้ยที่สมบูรณ์หน้ามีแกะอย่างเดียวนะ โอเคถือว่า กูจอบมาก โอ้นี่ลามา มีน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย นะโอ้ยหยุดหยุดเดินทำไมเนี่ย ตึงตึงตึง แล้วผมจะสร้างบ้านตรงนี้ก็แล้ว